อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
จะรวนจังเลยวะ
อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ภาคีเครือข่ายภาคสาธารณสุข ภาคการศึกษา ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่บุคลากร องค์การบริหารส่วนตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ได้ร่วมกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก รวมทั้งใส่ทรายอะเบทลงในตุ่มน้ำ โอ่งน้ำ และภาชนะกักเก็บน้ำ และเทน้ำที่ขังตามภาชนะต่างๆออกแสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการตัดวงจร ลดการระบาดของโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ชุมชน โดยในช่วงที่ผ่านมามีการระบาดของโรคไข้เลือดออกอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีฝนตกในพื้นที่ จากข้อมูลของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีที่พบการระบาดของโรคไข้เลือดออกครั้งใหญ่ทั่วโลก ประเทศไทยมีผู้ป่วยถึง สองหมื่นสี่พันเก้าสิบ ราย มากกว่าปีที่แล้วถึง สี่จุดสอง เท่า เป็นการระบาดสูงสุดในรอบ สาม ปีและมีผู้เสียชีวิต สิบห้า ราย เฉลี่ยมีผู้ป่วยสัปดาห์ละ เก้าร้อย ราย เสียชีวิตสัปดาห์ละ หนึ่ง ราย โดยนักเรียนอายุ ห้าถึงสิบสี่ ปีป่วยสูงสุด รองลงมาคือกลุ่มอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี
ตามการระบาดวิทยาเนี่ยการระบาดของโรคไข้เลือดออกประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีจะระบาดครั้งหนึ่งเป็นเว้นช่วงนะครับ ซึ่งปีนี้มีการระบาดหนักมากนะครับ ของอำเภอวารินเนี่ยก็ถือว่ามีผู้ป่วย ทุกวันนะครับ มีผู้ป่วยรายงานทุกวัน ในส่วนของตำบลโนนผึ้งเอง ตอนนี้ก็มีผู้ป่วยอยู่ประมาณแปดรายครับแปดราย ในส่วนของตำบลอื่นก็ มีรายงานมาเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ เคสนะครับ ที่ที่ที่มีไข้เลือดออกนะครับ เพราะฉะนั้นการให้ความรู้และการรณรงค์จะมีส่วนทำให้ประชาชนตื่นตัวนะครับ แล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญว่าโรคไข้เลือดออก ถึงแม้ว่าจะเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ แล้วก็เป็นโรคที่สามารถทำให้เสียชีวิตได้เหมือนกัน ก็มีความสำคัญถ้าเกิดทุกคนเล็งเห็น และตระหนักถึงความสำคัญของโรคนี้ก็จะเฝ้าระวังช่วยกันนะครับ โดยลำพังแล้วตอนนี้ก็คือการทำงานก็จะเป็นภาคส่วนนะครับที่ช่วยกัน อย่างของอบตเองโรงเรียนเองนะครับ หรือชุมชนเองผู้นำก็จะช่วยในเรื่องของการรณรงค์ที่สำคัญก็คืออสมนะครับ อสมเป็นกำลังสำคัญในการที่จะรณรงค์หรือให้ความรู้ให้ข้อมูลกับคนในชุมชนนะครับ ให้กับประชาชนว่าเนี่ยโรคนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรคที่เกิดทุกปีโรคประจำถิ่น แต่ว่าถ้าป่วยแล้วไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับ ก็มีโอกาสที่เสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวด้วย อย่างคนที่อ้วนด้วยอย่างนี้ครับ เด็กที่อ้วนก็มีโอกาสที่เสียชีวิตได้เร็วกว่าเด็กปกติอย่างนี้ครับ ทีนี้การรณรงค์เนี่ยมันมันจะช่วยในเรื่องของความให้ตื่นตัว แล้วก็ในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมทั้งภายนอกและภายใน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการกำจัดลูกน้ำยุงลายและยุงตัวแก่ ถ้าลูกน้ำไม่มียุงตัวแก่ก็ไม่มีก็ไม่เกิดนะครับ โรคไข้เลือดออกก็จะไม่เกิดนะครับ
ตอนนี้นะครับที่ตำบลโนนผึ้งนะครับก็มีสถานการณ์ในเรื่องของลูกน้ำยุงลายนะครับเริ่มมีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นนะครับสาเหตุก็เนื่องจากว่ามี ฝนตกลงมานะครับทำให้น้ำท่วมขังในบริเวณของพื้นที่ตำบลโนนผึ้งนะครับช่วงนี้เราจึงได้เริ่มมีการที่จะรณรงค์เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโนนผึ้งพวกเราทุกคนนะครับได้เล็งเห็นซึ่งความสำคัญในการป้องกันโรคเกี่ยวกับเรื่องไข้เลือดออกนะครับเพราะว่าไข้เลือดออกนั้นนั่นมีสาเหตุมาจากการที่ยุงยุงลายนะครับได้กัดตัวของประชาชนนะครับซึ่งทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกได้เกิดขึ้นครับเราจึงตระหนักถึงเรื่องนี้เราจึงได้มารณรงค์ให้ประชาชนได้เข้าใจในเรื่องนี้ครับ
ในหน้าฝนนี้ขอให้ทุกคนระมัดระวังตนเองและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเพื่อป้องกันตนเองและคนที่รักจากโรคไข้เลือดออกเมื่อใดก็ตามที่มีไข้โดยที่ไม่ได้มีอาการอื่นๆหรือมีอาการเตือนของโรคไข้เลือดออกควรรีบมาพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยและรับการรักษาต่อไปและเพื่อป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงที่อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ วิเชษฐ์ปนัดตังถ่ายภาพธนัชชัยจึงเจริญทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสานรายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี